สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้าปอในชุดไทยนะคะ วันนี้ป้าปอมี สินค้ามาแนะนำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือกระเป๋าแสนสวยค่ะ เหมาะกับชุดไทยแล้วก็ชุดที่เป็นทางการนะคะ ถ้าใครที่สนใจ อยากใส่ชุดไทยสวยๆ มีกระเป๋าสวยๆ ที่เหมาะๆ แล้วก็เข้ากับชุดนะคะ ทักทายป้าปอมาได้นะคะ ที่เอานี้มาขายก็เพราะว่าตัวเองชอบค่ะ ชอบแล้วก็อยากได้นะคะ ก็เลยเอามาเผื่อเพื่อนๆด้วย บางคนที่ไม่ชอบถือเองอาจจะซื้อไปเป็นของฝากก็เลอค่ามากเลยนะคะ 690 เท่านั้นเองค่ะ 690 ค่ะ ชุดนี้มีอยู่ 10 ใบค่ะ ขายออกแล้ว 2 ใบนะคะ ในไลฟ์สด ถ้าเพื่อนที่จะสั่งก็บอกได้นะคะ สวยๆค่ะ กิ๊บเก๋ยูเรกาค่ะ วิธีการใช้วิธีการถือนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ใส่กับสีอะไรก็สวยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ข้างในก็โอโถงกว้างขวางนะคะ ใส่กระเป๋าเงินใส่โทรศัพท์ได้เลยค่ะ มี2ช่องนะคะ แล้วตรงกลางก็สามารถ รูดซิปได้ค่ะ แล้วก็มีโซ่ให้ด้วยนะคะ ป้าปอมีหลายสีนะคะ เวลาปิดก็ง่ายดายนะคะ แข็งแรงนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่กว่าอันนี้หน่อยนึงค่ะ ดูด้านป้านนะคะ แต่ว่าความเงางามความสวยก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย ราคาเท่ากันนะคะ 690 มีหลายสีค่ะ สีเงินก็สวยค่ะ อันนี้ก็คือสีเงินนะคะ ราคาเท่ากันทุกใบนะคะ 690 ค่ะ อันนี้ป้าปอขอให้โอนเงินก่อนนะคะ ถ้าสั่งสีที่มีอยู่ในนี้ เราก็จะได้เลยนะคะ ภายใน 2-3 วัน แต่ว่าถ้าหมดแล้วก็สั่งสีไว้นะคะป้าปอขอให้โอนเงินก่อนนะคะ ยังไงก็โทรมาหรือแอดไลน์ป้าปอไว้ เดี๋ยวป้าปอ ให้เบอร์ไลน์ไว้ในนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะ แตกต่างหน่อยนิดนึง ก็คือต้องยกก่อนนะคะ ยกแล้วค่อยๆเปิดนะคะ เวลาปิดก็ยกนิดนึงก็เปิดค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นเพชรสวยงามค่ะ ข้างในเหมือนกันหมดนะคะ เพียงแต่เล็กใหญ่ต่างกัน อันนี้ก็สวยค่ะ ใส่กับชุดนี้ก็ยังเหมาะนะคะ เพราะว่ามีสีทองหรือว่าใส่กับชุดสีอื่นก็ได้นะคะไม่ชอบใช้เองซื้อเป็นของฝากได้นะคะ หาซื้อยากนะคะ ไม่ได้มีขายทั่วไป แต่ว่าใครใส่ก็สวยค่ะ ราคาที่จับต้องได้นะคะ 690 ค่ะ ข้างในมีโซ่นะคะ ทุกใบนะคะ อันนี้ป้าปอเอามาใส่ให้ดูค่ะ จะสะพายก็ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สะพายได้ค่ะ แต่ป้าปอไม่ได้สะพายลงเพราะมันจะมองไม่เห็น <laughs> ก็เลยประมาณนี้นะคะ จะหิ้วก็ได้ค่ะ ถ้าเราเก็บสายก็เก็บไว้ข้างในได้เลยนะคะ ทุกใบจะมีสายอยู่ข้างในค่ะ อย่างเช่นใบนี้มีลายด้วยนะคะ ใครที่ชอบลาย อันนี้ก็ลายสวยค่ะ ก็จะมีอยู่นี่ค่ะ ก็เอาออกมาเป็นสายสะพายได้ค่ะ ถ้าไม่สะพายก็เก็บไว้ในนี้แหละค่ะ เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจก็ทักป้าปอมาได้นะคะ ถ้าใครที่ทักมาช้าก็จะได้ของช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าปอก็ต้องไปเอาจากร้านค้าก่อน แต่ว่าที่มีในนี้เหลือ 8 ใบนี่สามารถสั่งได้เลย 690 โอนเงินก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าปอให้เบอร์ไว้ค่ะ ไม่โกงส่งถึงท่านแน่นอนค่ะ ขอให้ที่อยู่ท่านโอเค ใส่เบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้โทรหาตอนที่ไปส่งของนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมมารับกระเป๋าสวยๆ ไปเป็นของฝากหรือไปใช้เองก็ได้ค่ะ อย่าลืมอุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ